นิทานลุงเต่าวันนี้ขอเสนอ วิลโลวิลล์ ตอนที่ สิบสาม สมาชิกใหม่ของฟาร์ม หลายวันผ่านไป แสงแดดยามเช้าสาดส่องลงบนแปลงผักสีเขียวชอุ่มในฟาร์มฟอสเตอร์ ใบผักกาดเริ่มคลี่กว้าง มะเขือเทศก็เริ่มมีผลเล็กๆให้เห็น เป็นสัญญาณว่าความพยายามของโนอาห์เริ่มออกดอกออกผล นมจากวัวก็ได้อย่างสม่ำเสมอ ไข่ไก่ก็มีเพียงพอสำหรับทำอาหาร เสียงไก่ขันประสานกับเสียงลมพัดผ่านทุ่งหญ้ากลายเป็นเพลงของฟาร์มที่ฟังแล้วอบอุ่นในใจ เจ้าหมาน้อยวิ่งเล่นกับไก่อย่างสนุกสนาน ขาสั้นๆของมันทำให้ภาพนั้นน่าขำเสียจนโนอาห์อดหัวเราะไม่ได้ บรูคเดินเข้ามาในฟาร์มด้วยรอยยิ้มกว้าง มือหนึ่งถือหมวกฟาง อีกมือถือกระเป๋าผ้า โนอาห์ เขาเรียกเสียงดังพอให้ได้ยินมาถึงตรงคอกวัว เมื่อวานฉันเอาของไปส่งในเมืองข้างๆ แล้วลองถามเรื่องเจ้าหมาน้อยให้ แต่ไม่มีใครรู้จักมันเลย เขาพูดพลางมองเจ้าตัวเล็กที่นั่งหอบแหกๆอยู่ข้างๆ บรูคเหลือบตามองไปยังแปลงผักตรงหน้า ดูท่าผักของนายจะโตดีนะ ถ้าจะขายเมื่อไหร่ก็บอก ฉันจะเอาไปขายในเมืองให้ โนอายิ้มตอบ ขอบใจนะบรูค ไว้ได้เก็บเมื่อไหร่จะฝากไปแน่นอน หลังจากบรูคกลับไป โนอานั่งยองลงข้างเจ้าหมาน้อย ลูบหัวมันเบาๆ เราหาเจ้าของแกไม่เจอเลยนะ เสียงของเขานุ่มและเต็มไปด้วยความเอ็นดู เจ้าหมาน้อยเงยหน้ามอง กระดิกหางไปมา เหมือนกำลังจะรอฟังคำสำคัญ โนอายิ้มบางๆ ถ้าอย่างนั้นฉันเลี้ยงแกเอาไว้เองแล้วกัน เจ้าหมาน้อยเห่าตอบ พร้อมส่ายหางแรงๆ ราวกับเข้าใจและยินดี โนอาหัวเราะ งั้นต่อไปนี้แกชื่อว่าโฮป โฮปแห่งฟาร์มฟอสเตอร์ คืนนั้น โนอานั่งบนเก้าอี้ไม้ในห้องนอน มองโฮปที่นอนขดตัวหลับสนิทบนเตียง เสียงลมหายใจเบาๆของมันชวนให้ห้องเต็มไปด้วยความสงบ เขาหวนคิดถึงวันแรกที่มาที่ฟอสเตอร์ฟาร์ม ตอนนั้นมีเพียงเขาในฟาร์มเงียบๆ ไม่มีเสียงหัวเราะหรือเสียงฝีเท้าของเพื่อนสี่ขาเช่นตอนนี้ ตอนนี้เขามีทั้งเพื่อนๆในหมู่บ้าน มีโฮป มีไก่ มีวัว และมีแปลงผักที่กำลังเติบโต โนอายิ้มอุ่นในความมืด คิดในใจว่าคงไม่ผิดเลยที่ตัดสินใจใช้ชีวิตอยู่ที่นี่